ครับวันนี้ผมจะมาสอน แฮกเกมอันนี้ครับ คล้ายๆวอลซีครับ นี่แบบนี้เลย โดยใช้ แอป Lucky ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไว้ใต้ล่างนะครับ ให้คุณดาวน์โหลดนะครับ เป็นตัวแฮกครับ อันดับแรกก็ต้องโหลด เนี่ยครับ ต้องโหลดตัวเกมมาก่อนเนี่ย โหลดตัวเกมแต่ผม ตัดคลิปก่อนแล้วก็เมื่อโหลดเสร็จเลยจะมาสอนให้อีกทีนะครับ เกมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นาน เหมือนมีปืนกลแจกเลยผมไปเล่นดูแล้วอะ ตอนเล่นเห็นมีปืนกลแจกเลย เนี่ยครับเกมมันก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคเมื่อคุณโหลดเสร็จแล้วคุณก็อย่าเพิ่งเข้าไปเล่นนะครับ เมื่อโหลดเสร็จก็จะได้แบบนี้มา นี่ขอจัดก่อน ไม่ไม่ต้องจำเป็นก็จัดด้วยให้คุณเข้าไปที่แอป Lucky แล้ว แล้วคุณก็เข้าไปที่ หน้าเกมนะครับ แล้วคุณก็กดไปที่ Open Menu ครับ แล้วก็กดนี่ F F K File นี่เลยกดอันนี้อันที่สาม นี่เลย แล้วคุณก็รอครับ ไม่เกินห้านาทีครับน่าจะเสร็จ เออแล้วก็ที่สำคัญ Dream League สองพันสิบหก ก็แฮกได้นะครับ แต่ผมไม่อาจ Dream League เพราะมีคน เคยสอนแฮกไปแล้วผ่าน YouTube ครับไปดูกันได้ครับ ก็เขียนไว้ว่า แฮกเกม Dream League โดยใช้ Lucky ครับ กด search ไปครับเดี๋ยวก็เจอ แต่ผมไม่อัดนะครับ เพราะมีคนอัดไปแล้ว โอเคเมื่อโหลดเสร็จก็กดไปที่ go to file ครับ แล้วก็กดไปที่อันนี้ครับ แล้วก็กดไปที่ตรงกลางครับ install แล้วก็ทำการลบลบการติดตั้งครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ รอแป๊บนึงครับ ไม่นานหรอกครับติดตั้ง ไม่นานหรอกขอตัดคลิปก่อน โอเคครับโหลดเสร็จแล้ว คุณก็กดไปให้หมดนะ แล้วคุณก็จะได้นี่เลย เกมมันมานะครับ แล้วผมขอจัดก่อน การจัดนี่แหละเป็นสิ่งที่ดี อ๋อ อ๋อ โอ้ ผม ใช้โทรศัพท์ไม่ถนัด ไม่ค่อยเก่ง แล้วคุณก็เข้าไปที่ เกมเลยนะ เดี๋ยวจะมาโชว์ครับ เดี๋ยวไป หาเซิร์ฟไทยเล่น อันนี้ก็เข้าเกม แต่มันก็เกมมันก็มีโฆษณาบังอยู่เรื่อยๆ เนี่ยมันก็จะมีให้เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนแล้ว ก็มาเจอผมได้นะ โซโล่นี่คือแบบเล่นคนเดียวสดๆร้อนๆนะ ส่วนนี้ก็สร้างห้อง อันนี้ก็จอยทันที ส่วนนี้ก็ห้องมีเรื่องมากมาย ผมหาเซิร์ฟไทยแลนด์ เอาแบบไม่ฆ่ากันอะ ทีวีก็มี นี่ครับไทยแต่เป็นรูปหน้าคนอะ คือฆ่ากันได้ เนี่ยผมเจอแล้วเซิร์ฟ ที เอช ผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยออก ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะ ยกโทษให้ผมด้วย ผมผิดไปแล้ว อือหือ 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 ไอ้บ้าเอ้ย จะเข้าได้ไหมเนี่ย ผมว่าเข้าไม่ได้แน่นอนนะ น่ะ โฆษณาแบบเนี้ย นี่คือเข้าไม่ได้ เอาแยะ ไม่ไหวแล้ว ขอหาเซิร์ฟจนกว่าจะมีคนไทยเลย จนกว่าจะเจอคนไทย โอ้โห สุดท้ายก็ต้องมาเข้าแบบฆ่ากันนะ แต่เป็นของคนไทยแน่นอน เข้าได้ด้วย ทำไมเสือก ตอนฆ่ากันทำไมมันเสือกเข้าได้วะ สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้างครับ ตรงนี้กดพูดใหม่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้างครับ ใครเหรอครับ วิธีกดซื้อนะครับ ก็กดไปที่รถเข็นนะ แล้วตอนนี้ตังค์คุณมีอยู่ห้าสิบคุณกดซื้อตรงนี้ครับ คอยอ่ะ แล้วคุณก็กดถูกต้องไป What นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็กดเย็ดเลยครับ หลังเงินขึ้นก็ขึ้น เงินคุณก็ขึ้นเป็นห้าพันละ นี่กดซื้ออีก อืม หมื่นห้า อืม สองหมื่น แล้วคุณก็จะเลือกซื้อได้อาวุธตามใจชอบมาคุณอยากได้แล้วก็ซื้อไปอ่ะ ไม่อยากได้แล้วก็ซื้อไป อือหือไม่รู้เสียงคนพูดด้วย นี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะ นี่ก็เป็นกระสุนนะ ก็กดใส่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 ของนี่ไม่ใช้นี่มันของกะ โอเค สวัสดีครับมีใครคนไทยบ้างครับ สวัสดีครับ รู้ว่าเสียงจะเงียบไปนะ ที่รู้ก็ ซื้อได้อะ เอาอีกแล้ว อะไรอีกวะเนี่ย อืม อืม ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอก อันนี้ก็ อืม ซื้อไป ซื้อไป อันนี้ก็ no ad ให้ใคร อันนี้ก็กระสุนสองร้อยซื้อ อันนี้ full item ไม่เอาครับ ปืนไม่เอา
ไปนั่งยังอยู่หันน่ะลูกยุงกัด
โอเค ใช้ได้อยู่ เมื่อกี้เสียงรบกวนอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็ซื้อหมด ไหนลองเข้าไปคนเดียวบ้าง อืม เป็นงานสุดยอดปะล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สนามบิน นี่อาวุธผม แล้วดูตังค์ผม ทีละห้าพัน รวยเลยครับ รวยเละ เป็นไงครับ เงินผมก็สี่หมื่นนะ สุดยอดแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณแล้วก็ อย่าลืม subscribe ครับ เผื่อจะได้ออกคลิปมาใหม่นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Lucky ไว้ด้านล่างครับ